มึงยิงน็อกไปยัง
น็อกไปละตวงเฮ้ยจูจูไอ้สัตว์เอ้ยจูจูมึงอะเฮ้ยนี่แหละปิดตาเลยสัตว์เฮ้ยนี่แหละ อ้าวไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้ข้างล่างมีข้างล่างมีข้างล่างมีข้างล่าง
เดี๋ยว
ตวงตวง
เฮ้ยฟินยิงดิมันลากอยู่อะไอ้เหี้ยเออ
ลากขาพ่อไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ก็แตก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 
อ่ะ เอาเรือแล้ว ลง
มีอีกติ้งนะ
บอล รวม ตัวเดียว
มีข้างหลังอีกนะมีข้างหลังอีกนะ
บริษัท
ล่วง เย็ดเคยิงคมสัตว์
อืม
ไอสัตว์ล่วงซะอีเหี้ย
โน่นกูลากไปนู่นแล้ว
อ้าวโดดไม่ทันเหรอมึงอ่ะไอ้เหี้ยโดดไม่ทันนี่จะกูยิงเจ๊งก่อน ว่าไงหนูล่วงเหรอลูก ไอ้เหี้ยหนูล่วงบอลลูนว่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์มีคนล่วงไอ้เหี้ย
เอาหน่อไปแล้วไอ้เหี้ย
ก็ไปนัวดิครับมันออกแล้วก็นัวดิ
แต่เย็นเหี้ยไม่มีระเบิด
ล่วงตวง
โอ้โหเหี้ยเกือบตายเหี้ยเหลือนิดเดียวสะกิดทีเดียวหายเลย
ล่วง
เออ ไอ้เหี้ยยิงกระเทือนสัตว์ เหี้ยปีเตอร์คิวลิเตอร์ไอ้เหี้ย ตายห่าไปเลยเหรอ
อืมตายไอ้สัตว์จบ
ว่า
ต่อไป
ไอ้เหี้ย